เธอ ชื่ออะไรเธอ
ชื่อแหม่มค่ะแหม่มค่ะ
ชื่ออะไรนะ แหม่มครับ
ชื่อแพมค่ะ
และแพมเหรอคือสระแอมต้องอยู่ตรงนี้ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ทำไมเราถึงมีโอกาสได้ยืนใส่ชุดสวยตรงนี้ครับจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
ก็คงเป็นที่หน้าตาและรูปร่างค่ะ
หน้าตาและรูปร่าง
ใส่มาก
เพราะฉะนั้นหนุ่มๆคุณตัดสินเองครับ พอฮะพอพอจุดเด่นของเราครับที่หนุ่มๆชมมากที่สุดคืออะไรครับ
เมื่อกี้พี่บอกว่าทำไมเราถึงได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าแหม่มสวยค่ะ
ครับถ้าคุณผู้ชมหมั่นไส้เหมือนผมตอนนี้ เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลยครับที่รายการของเรา สองสาวผมถามหน่อยว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณเจอแบบหนุ่มมากหน้าหลายตามากหลายสไตล์ด้วยนะสไตล์ที่คุณชอบคืออะไรครับ
แบบคุณนะคะ
ยังไงอ่ะ
ก็แบบเนี้ยร่าเริง
เตี้ยๆล่ำๆสนุกขำไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ร่าเริงน่ารักทะลึ่งเล็กๆ โอเคเลย
เฮ้ยเขารู้ได้ไงทะลึ่งเล็กๆอ่ะ สไตล์หนุ่มที่ชอบนี่เป็นไงครับ
ชอบเข้มๆอะค่ะ
ผิวใช่ไหมฮะ
หุ่น อืม
คิ้วล่ะครับ
หุ่นดีๆด้วยค่ะ
คุณดีๆ
เป็นคนมีกล้ามอะล่ำๆไม่ต้องสูงมากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้นะครับว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยสองคนนี้พูดจาเอาใจพีเคหรือเปล่าแต่จริงไหมครับบอกแล้วเทสเขาแย่ขนาดนั้นจริงๆเลยฮะถึงชอบผู้ชายอย่างผมขอบคุณทั้งสามมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่พีเค
นี่คือหนึ่งน้องรักเลยนะครับจะบอกว่าเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าแบบคู่พิธีกรแต่นี่คือหนึ่งน้องรักที่รู้จักกันมาเกือบสิบปีแล้วก็ว่าได้
ใช่แล้วนะครับ
ทำไมคนดูตะลุยปาร์ตี้ถึงไม่แปลกใจนะครับที่พอมาที่ Czech Trendy Club แห่งนี้ ชื่อพิธีกรต้องเป็นภูมิและเพชรจ้าครับ
ผมว่าหน้าตาผมตอนนี้เนี่ยกำลังอินเทรนด์กับเขาเรียกว่ากระแสทุกวันนี้นะครับ
ยังไงฮะ
ไผ่ฮอร์โมนใช่ไหมครับ
เออเออใช่
อ๋อเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่เคยมีใครทักไผ่ฮอร์โมนนะทุกวันนี้ทักผิดตลอดครับเฮ้ยมึง
ทักว่าอะไร
เน้นคำวันนี้
บ้า นี่วันนี้คุณขึ้นคู่ใช่ไหม
วันนี้ขึ้นคู่กับเพชรจ้าครับก็เป็นคู่หูที่ซีกันอยู่แล้ว
ไม่มีคน
นรกอเวจี
ไม่มีคนดีเลยนะ
ครับ
มีคุณมีเพชรจ้ามีพี่เจเจตรินด้วย
ครับพี่ด้วยแหละครับนะครบทุกนะฮะวันนี้ชุดใหญ่ผลไม้รวมครับ
คุณฝากอะไรหน่อยกันแล้วกันกับถึงลูกค้าหลายคนที่ ทำตัวแบบว่าเฮ้ยไม่รู้จักเช็คเลยแค่ขับผ่านแล้วก็มองเฉยๆอ่ะเขาอยากจะเข้ามา
ต้องแวะเวียนมาเพราะจริงๆแล้วเป็นอีกสถานที่สังสรรค์นะครับสำหรับสุภาพบุรุษแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอก
อืมอืมอืม
ก็เป็นการมาพูดคุย relax ดื่มเบาๆนั่นแหละ
เออเออ เออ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 อ่ะ อ่ะสัมภาษณ์ถามถามบ้างว่า Czech Club เป็นไง
พี่ <coughs> เป็นไงครับ Czech Club ในมุมมองพี่เคเป็นไงครับ
ครับ อ๋อเป็นร้านกาแฟที่นี่เขาอร่อยมากเลยนะฮะผมก็ชอบแบบขับรถมาตอนเช้าแล้วนั่งกินกาแฟนี่แหละครับก็ก็ก็บอกเขาไปอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็รู้แล้วแหละครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วแหละครับ
<laughs> ไอ้บ้า ขอบคุณผมมากครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ประเทศไทยของเรามีหนังสือ Playboy หนุ่มๆรู้จักอยู่แล้วนะฮะ แต่ Playboy Thailand ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ นี่แหละครับคุณแบรนด์จาก Playboy Thailand ซี อี โอ และบออใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแบรนด์ครับมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ czech นี่บ่อยไหมฮะ
เอ่อนี่ครั้งแรกครับ
คือเขาเชิญมาฉลองครบรอบหนึ่งปี
ใช่ถูกต้องครับ
มาถึงที่นี่แล้วในสายตาของผู้ชายอย่างเราก่อน
อืม ครับ
ชอบอะไรที่ czech ที่สุด
เอ่อสถานที่สวยครับแล้วก็ทั้งผู้หญิงที่นี่ก็สวยด้วยเหมือนกันครับก็ถือว่าน่าจะเซ็กซี่สวยที่สุดในบ้านเราเวลานี้ครับ <chuckles>
คอนเทนต์ของ Playboy ที่คุณฟานดูแลอยู่ ซึ่งผมเองก็เป็นลูกค้า
อืม
Playboy ตั้งแต่อเมริกาแล้วแตกต่างกันเยอะไหมครับ
อา ครับ <chuckles> เอ่อก็เราก็ดึงคอนเทนต์จากอเมริกาที่น่าสนใจมาหลายอย่างด้วยเหมือนกันครับอย่างเช่นเล่มที่ผ่านมาเราก็เคยมีเอ่อ in เอ่อ article ของ Steve Jobs ที่สัมผัสกับ Andy Warhol ครั้งแรกครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่สัมภาษณ์กับเอ่อ ไอ วาย วาย
ครับ
หรืออะไรที่ดังๆเราแต่เราต้องปรับให้มันเข้ากับบ้านเราครับ
ครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายผมมั่นใจว่า Playboy Thailand คงไม่ต้องโปรโมทกันแล้ว แต่นิดนึงกับ czech สำหรับลูกค้าของ czech ที่อยากจะมาสัมผัสที่นี่ ส่วนตัวตัวตัวเลยเนี่ย อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาครับ
ที่นี่มันเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าสวยที่สุดก็เป็นโอกาสที่ได้เอ่อมาดูสิ่งที่ดีๆของบ้านเราของประเทศไทยได้ที่นี่ครับที่ Czech Club ครับ
ขอบคุณมากครับ คุณบาเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
บรรยากาศที่นี่บอกได้เลยว่า modern มาก คือถ้าเกิดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนี่ย แวะมาตรงที่เอกมัยที่ Czech Trendy Club นี่ผมว่าไม่เลวเลยนะฮะ และตอนนี้บนเวทีก็คือพี่น้องสินเจริญบราเดอร์ซึ่งค่อนข้างสนิทมากงั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับไปดูซิครับว่าหนุ่มๆสินเจริญเนี่ย เวลามาเที่ยวที่ czech แบบเนี้ยเขาชอบอะไรมากที่สุดครับ นอกจาก live music แล้วนะครับ นอกจากบรรยากาศอันที่ผมที่สัมผัสได้แล้วว่ามันกว้าง มันสบาย มันไม่เบียด แล้วมัน มีสไตล์ของเขามากเลยฮะ หนุ่มๆที่ชอบเล่น pool โต๊ะ pool สองตัวนี้ถือเป็น full size เลยนะครับ จะมาโชว์แมนที่นี่ จะมาโชว์ความแม่นก็ได้ หรือว่าจะชวนสาวๆ มายิงสนุกที่นี่ก็ได้นะครับ และตอนนี้เป็นการแข่งขันซีเกมระหว่างข้ามประเทศเลยนะ ระหว่างประเทศไทยกับซิมบับเวทางด้านนู้น และแต่ละกันนะครับว่าแขกของ czech ที่มาที่นี่อยากจะทำอะไรแต่บอกเลยนะครับว่ามาที่นี่คุณสามารถผ่อนคลายและสนุกกับทุกอย่างได้ครับ คงไม่ต้อง intro มากแล้วนะครับสำหรับ สาม หนุ่มนี้นะฮะเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่ขึ้นไปฉลอง หนึ่ง ปีของ Czech Trendy Club สวัสดีสินเจริญครับ
สวัสดีครับ
ปกติเนี่ยผู้ชายคนนี้ร้องเพลงเนี่ยเขาจะอินกับทุกคนแต่วันนี้สายตาเขาจับจ้องมองอยู่แต่สาวๆกลุ่มตรงนี้มันยังไงกันครับ
ครับ เอ่ออ๋อพอดีดูเวทีเนี่ย เราก็ต้องดูมาที่หน้างานด้วยว่าเขาเรียบร้อยดีไหมดูหน้างานว่ามีแขกคนไหนมาด้วยนะครับ
ครับแขกไปได้เรื่อยๆเลยฮะครับ
ทำไมถึงสังเกตผมอย่างเงี้ย คุณทำไมถึงรู้ทันผมอ่ะ
แล้วคุณล่ะครับ สายตาคุณอยู่ที่ไหนฮะ
เอ่อ พีเคครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงครับ ระหว่างที่ผมร้องเพลงอยู่นั้น ในใจผมท่องแต่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ยุบหนอพองหนอนะพี่เคเฮ้ยเฮ้ย
เขา คนนี้เขายังไงครับ คนนี้เขายังไง
ไม่ไม่ทราบว่าท่านท่านต้องการอะไรครับ
เออเขาไปถามเขาไปถามอะไรเขาไปถามอะไรเขาเขาอยากรู้ข้อมูลอะไรของน้องคนนั้นเหรอครับพี่เค
ปกติเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหมฮะ พี่ครับ พี่ฮะ ขอโทษนะครับ สายตาน้องอยู่ด้านบนครับพี่ครับ พี่ไม่มองตาน้องเลยนะฮะ
ผมจะบอกอะไรให้เลย เราเคมีตรงกัน
ยังไงล่ะครับพี่
เราเคมีตรงกันแล้วก็ที่ที่สำคัญคือเราเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันมา
อ๋อ
อ่ะฮะวันนี้มาเจอกันที่ที่นี่ที่ใช้สบาย
เรียนหนังสือรุ่นเดียวกัน
ที่เรียนรุ่นเดียวกัน
เหรอฮะ
เรียนที่ที่อังกฤษ
ที่เรียนเรียนที่กันเหรอ
ใช่ จบ
เมื่อกี้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ค่ะพี่
พี่คุยกับหนูเรื่องอะไรไปนะ
เออน้องจ้าเลิกงานกี่โมงจ้าเดี๋ยวพี่มา
เอ้ย ไม่เปิดเผยความลับทำไม
มาเคลียร์มาเคลียร์แหมหนุ่มนี่ฮอตจริงๆเลยไม่ได้แต่จะบอกว่าอย่างน้องเขาบอกนะว่าผู้หญิงสมัยนี้นะผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยชอบผู้ชายที่เก่งและตลกเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมครับดูดีๆนะฮะอันนี้เขาเรียกว่ามุกของโปรที่เขาผลักน้องเข้ามาทางด้านนี้เพราะน้องได้จับได้จับไหล่หนึ่งครั้งแล้วก็มาโอบไหล่สองครั้ง
เห็นพิธีกรแล้วทำอะไรไม่ถูกไหมครับ ทำไมไม่ถูกเลย มัวแต่ไปมองคนอื่นเขา
เขาสัมภาษณ์แล้วสองคนนี้
อะไร
ไปตรงโน้นกลับตรงโน้นตรงโน้น ผมถามพี่หน่อยนะครับพี่เคยมีโอกาสได้มาที่นี่โดยไม่ได้มาทำงานไหมครับ
อยากจะมีโอกาสมาที่นี่มาสัมผัสที่นี่อย่างแรกต้องบอกได้เลยพีเคครับนึกว่านางฟ้าที่กรุงเทพหลงมาอยู่ที่นี่กันหมดหรือไงครับ
โอ้ยยังไงครับ
ผมบอกว่าสุภาพสตรีที่นี่มีรอยยิ้มเจิดจรัสและที่สำคัญเธอสวยระหงอย่างนี้ฮะ
มาไหมฮะถ้าไม่ทำงาน
เช็คจริงๆครับต้องบอกว่าเช็คจริงๆ
เน่ ชอบอะไรที่นี่ครับ
บรรยากาศครับพีเคผมว่าสถานที่ทำให้เวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันมันทำให้ตื่นตาตื่นใจที่สำคัญคนที่อยู่ที่นี่เขาดูเขา friendly ดีนะ ผมชอบสถานที่ที่เป็นมิตรกับเราครับ
ป๋าควักตังค์มาแล้วนะครับป๋าควักตังค์ ป๋าฮะแค่นี้ไม่
ป๋าแบงค์ร้อยล้วนๆเลยอะ
เมื่อกี้หยิบมาไม่ถึงพันไม่ถึงสิบห้านาทีหรอกครับป๋าครับ
พี่ พี่แค่กลับไปเอาไอ้โลตัสที่บ้านมาให้ป๋าหน่อยดิ
โอ้ ย จุดเด่นของ czech คืออะไรทำไมหนุ่มๆต้องมาเที่ยวที่นี่
ผมว่ามันเข้ากับชื่อเขาคือ Trendy Club
อืม
เข้ามาแล้วเนี่ยมันถูกดีไซน์
อืม
มันถูก decorate สวยครับ เข้ามาเนี่ยมันเป็นมันเป็นที่ที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย
โอ้โห
ว้าว เราพร้อมปาร์ตี้ทันทีเลยเป็นอย่างนั้นจริงครับคุณผู้ชมครับ
จริง จริงถ้าทางบ้านให้เราพร้อมปาร์ตี้ <laughs> เลยนะครับพี่ใหญ่ครับสุดท้ายนี้ฝากกันให้กับหนุ่มๆที่สนใจ czech แล้วเพิ่งรู้จัก czech จากรายการเราครับ
หัวใจใดใครห่อเหี่ยวโปรดเลี้ยวเข้ามาที่ czech ครับ
ขอบคุณสินเจริญบาร์ครับผมโอ้โห ไปป๋าก็ไปไปเลยป๋าไป